เพราะเขาจะได้ประโยชน์อะไรถ้าได้สิ่งของทั้งหมดในโลก แต่ต้องเสียชีวิตของตน หรือคนนั้นจะนำอะไรไปแลกชีวิตของตนกลับคืนมา พี่น้องสิ่งสำคัญที่พระเยซูให้เราเห็นนะคะก็คือว่า ความประโยชน์ของชีวิตนิรันดร์นะคะชีวิตนิรันดร์นั้นมีค่ามากกว่าสิ่งใดในโลกนี้นะคะเมื่อถึงจุดหนึ่งนะพี่น้องแม้กระทั่งพี่น้องลองนึกภาพดูนะคะคนที่เจ็บป่วยเนี่ย บางคนเนี่ยมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านแต่ชีวิตเนี่ยเจ็บป่วยนะคะเจ็บป่วยจน ไม่สามารถที่จะใช้เงินได้เลยนะคะมีอยู่คนหนึ่งที่เขารวยมากๆนะคะแต่ว่าป่วยมาตั้งแต่อายุสิบแปดจนเวลานี้เขาต้องนอนบนเตียงนะคะเตียงที่แบบเข็นไปไหนมาไหนไม่สามารถที่จะเดินได้แล้วตาบอดแล้วนะคะใช้เงินรักษาไปเป็นร้อยล้านบาทพี่น้องชีวิตแบบนี้นะคะถ้าเขาเลือกได้เขาคงเลือกที่จะไม่มีเงินมากขนาดนั้นแต่มีสุขภาพดีดีกว่านะคะแล้วเราหลายคนเนี่ย บางคนอาจจะไม่ได้เชื่อในเรื่องของชีวิตนิรันดร์นะคะแต่ชีวิตนิรันดร์นั้น มีจริงแน่นอนนะเพราะฉะนั้นศาสนาต่างๆถึงสอนว่าเราต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อที่ได้ไปสวรรค์เพราะฉะนั้นแท้จริงแล้วนะคะคนเราเชื่อในเรื่องของสวรรค์ชีวิตหลังความตายซึ่งมันสำคัญมากกว่าชีวิตที่เราเป็นอยู่ตอนนี้เพราะว่าหลังจากความตายมันจะเป็นจิตวิญญาณที่เป็นนิรันดร์นะคะแล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เพราะฉะนั้นในขณะที่เราอยู่ในโลกนี้เราจำเป็นต้องเลือกนะคะเราจำเป็นต้องเลือกว่าเราจะเอาชีวิตนิรันดร์หรือจะเอาโลกนี้นะคะถ้าพี่น้องเลือกที่จะเอาโลกนี้พี่น้องก็จะมีความสุขแค่ชั่วคราว มีความสุขแค่เมื่อเราตายไปนะเราจะอยู่ได้กี่ปีนะคะชีวิตของมนุษย์อ่ะมันอยู่อย่างมากได้แค่ร้อยปีเท่านั้นแหละนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็ แปดสิบเก้าสิบ ปีถ้าอายุยืนนะคะ เพราะว่าหลังอายุเก้าสิบแล้วเนี่ยเราไม่ได้มีความรู้สึก ดีหรือร้ายอีกต่อไปกับโลกนี้นะคะชีวิตมันกำลังตายลงเนื้อหนังกำลังตายลงนะคะเพราะฉะนั้นความสุขที่มีอยู่ในโลกนี้อาจจะมีอีกแค่ไม่กี่สิบปีพี่น้องแต่ชีวิตนิรันดร์นั้นมันคือนิรันดร์กาลนะมันคือนิรันดร์กาลที่เราจะต้องเลือกเพราะฉะนั้นพระเจ้าบอกเราว่า อย่าเห็นอะไรแก่โลกนี้ที่จะแลกกับชีวิตนิรันดร์ของเราเลยนะคะหลายคนแลกชีวิตนิรันดร์กับชื่อเสียงเงินทองนะคะคนที่เอาจิตวิญญาณไปแลกไปขายกับซาตานเพื่อต้องการที่จะประสบความสำเร็จในโลกนี้นะคะ บางคนเนี่ย มีนักร้องนะคะวงล็อกหรืออะไรพวกนี้นะคะที่ที่เราเห็นแล้วก็เสียชีวิตในอายุอย่างน้อยพวกนี้มีความสุขกับชีวิตแบบน้อยมากนะคะแค่สิบปีหรือน้อยกว่านั้นอีกแล้วก็ต้องเสียชีวิตไปนะคะแล้วก็ไปใช้ชีวิตหลังความตายที่มันไม่ได้มีอะไรเลยนะเพราะว่าคนเหล่านี้ขายจิตวิญญาณของตัวเองเพื่อเงินทองนะคะ เราเห็นคนมากมายที่ยอมแลกนะยอมแลกอะไรก็ได้เพื่อให้ได้เงินทองมาสำหรับโลกนี้รักษาหน้ารักษาชื่อเสียงนะแต่ลืมคิดไปว่าหลังจากนี้คุณจะอยู่ยังไงนะเพราะฉะนั้นให้เรามีสติปัญญาในการดำเนินชีวิตนะคะแล้วมองให้ไกลกว่าชีวิตของวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะคะ คนที่มีพระเจ้ายังไงพระเจ้าอวยพรชีวิตพี่น้องอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกแล้วก็แลกเอาจิตวิญญาณของเราไปแลกกับความปรารถนาของเนื้อหนังนะเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นพระพรที่พระเจ้าจัดเตรียมให้พี่น้องอยู่แล้วนะอย่าโดนมารซาตานหลอกนะคะเพราะว่าเราที่เป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้าได้จัดเตรียมมรดกให้เราแล้วในโลกนี้ในคลังทรัพย์อันบริบูรณ์ของพระองค์ทั้งพระองค์ยังทรงจัดเตรียมชีวิตนิรันดร์และแผ่นดินสวรรค์ให้กับเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นลูกของพระเจ้ามีแต่ได้กับได้ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปแลกนะอย่าไปแลกกับอะไรเล็กน้อยที่เราต้องการในเวลานี้นะคะซึ่งเหมือนกับเอซาวเอซาวเนี่ยขายสิทธิของบุตรหัวปีเพื่อแลกกับของแดงๆในหม้อนะของแดงๆเนี่ยมันช่างดึงดูดจิตใจมากนะเพราะฉะนั้นในโลกนี้เงินทองก็ดึงดูดจิตใจของเราได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ายอมแลกกับสิทธิในการเป็นลูกของพระเจ้ากับเงินทองแค่นั้นนะแล้วถ้าเราทำแบบนั้นเราจะกลับมาเสียใจแบบเอซาวนะเพราะว่าเมื่อเราจากโลกนี้ไปพี่น้องไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้อีกแล้วนะคะให้เอซาวนั้นเป็นบทเรียนนะคะของอารมณ์ชั่ววูบของความปรารถนาแค่แบบเฉพาะหน้านะคะแต่ให้เรามองไกลกว่านั้นให้เรามีสติอย่าถูกหลอกนะคะแล้วก็อย่าจมไปกับ โลกนี้นะให้เรามองที่พระเจ้าแล้วก็มองชีวิตนิรันดร์มองแผ่นดินสวรรค์มองพระพรมองชีวิตที่ครบบริบูรณ์ที่พระเจ้าให้กับพี่น้องนะคะ ขออวยพรที่พระสัญญาของพระเจ้าจะเป็นจริงในชีวิตของพี่น้องทุกคนนะคะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ